พ่อเยี่ยมมาเปิดใจลูกเขยสองคนนะครับเนาะลูกเขยปล่อยกับบักพักบ่ล่าง
ถามแน่ข่อยคาใจมึงนี่แหละ
นี่ล่ะกูท่านได้เว้าหรอมึงจอบเถียงกูตกฝากตกคำมันหมายความว่าจั่งใด
บ่ได้เถียงอันนี้เว้า
อ่ะกูก็เว้า
สู่ฟัง
กะแม่นล่ะมึงเห็นเขาเว้ากูบ่นั่นน่ะนี่ ซัวทั้งสองเลย ครับปีซัวทั้งสองมันมีหยังแนวดีหมดเลย
เอาเลย
พวกกูนี่ซัว
เอาเลย
ตลอด
มันนี่
เอาเลยเออ
มาพี่น้อง มื้อนี้ เดี๋ยวบันจังบอกได้ตำให้เลยก่อน สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนนะครับอยู่กับพ่อเยี่ยมแล้วก็
สวัสดีครับผมอุปงเหลืองครับ
สวัสดีค่ะ
น้องฝนแล้วก็อัปปี บุญเติม
บุญเติมเรียกปีสวัสดีครับผมเติมหลอยซี่ครับ
บุญเติมหลอยซี่ ครับผมมื้อนี้เป็นหยัง
ศอกสะบ้อในห่วย
พ่อเยี่ยมมาเปิดใจลูกเขยสองคนนะครับเนาะลูกเขยปล่อยกับบักพักบ่ล่าง เป็นหยังคือพ่อเยี่ยมคือสิดาแต่บักอมโอแท้
เราคอยถามอย่างก่อนทำไมต้องเปลี่ยนชื่อข่อยซื้อของโมก็ดีเอาเด้ ทำไมต้องว่าบักพักบักล่างบักงานใหญ่กองเพี้ยนเจ้าเปลี่ยนชื่อข่อยที่หยังข่อยถามแน่
เดี๋ยวค่อยเทก่อนเทก่อน
ฮะ
เทก่อนเทก่อน
เอาเตรียมขวดลูก
มา
ไอ้นี่แหละมันเถียงไม่ตกฟากตกคำก็อย่างนี้เลยพ่อเลยด่ามันตลอดไง
เทก่อน โทษที
ชื่อบุญเติมชื่อบุญเติมดีๆ
อาร์ต
จะไปเปลี่ยนว่าอับโอ้
แล้วที่ เออ พ่อใหญ่ปอบไหม
ดีมากพี่นับด่าช่วยกันเรา
เปล่ากูทานยังไม่ด่า
อุทานแปลว่าอะไร
ก็คือแบบพูดออกมาก่อนถามแบบเย็บเย็บอย่างเงี้ย มา
มาครับมาสู่ผู้สู่คนอย่ามาใกล้ๆนี่เป็นหยังอยากสิแตกกันนะ ห่วย
นั่งตะเคียงเอียงข้างเอาเออแล้ว
ครับผมพอเยี่ยมก็ว่าให้ฟังเนาะครับสู้เฝ้าเอากินก่อนมึงจะมาแนมหนากู เอากินลูกกินหลายๆเลยซ้ำพอเว้า
อ้าวโม
กิน
โมก็เดี๋ยว มึงทำไงให้ตาเยี่ยมด่าบ่อยว่าคนด่าทุกวันเลยมึงโดนด่าทุกวันเลยกูสงสัยมากเลย
นั่งเล่นโทรศัพท์เฉยๆก็โดนด่า
มันมอแมนจังสี่เนาะ
อืม
มันเหมือนเอา
โจอย่าไปแต่งเรื่อง
พอเยี่ยม กูถ้าได้เว่ามันก็ว่ากูแต่งเรียงแล้ว
อืม ฟังก่อนฟังก่อน
เอาบอกมาบอกมา
อืม
บุญเติมมันนั่งอยู่เฉยๆมันไม่พูดไม่จามันไม่ได้มาเถียงตกฟากตกคำเหมือนมึงมึงนี่จักกูเว่าอีหยังมึงเถียงกูตลอดได้24 ชั่วโมง
เออ
ตกฟากตกคำ
เออใช่ใช่ใช่
แม่นบ่
แม่น
แล้วมึง
มึง
บ่เป็นผู้ใหญ่เป็นจักเสีย กูให้รู้จีบสองคนเอา นี่ใจเดี๋ยวนี้ลูกสาว เว้าแล้ว ไอ้ คนละเคยมันมาลูก คนละเคยมันมา
ก็เหรอ
กับบุญเติมกับมันนี่ ที่หลาเท่ ทั้งในเท่เห็นบ่
อืม
เป็นกลางเอาบอกมันนะ
ไม่
50% ให้คนละเท่าไหร่
เอา100สิ
เอา100ให้คนละเท่าไหร่
คนละ50
คนละ50เนาะครับน้องฝนเป็นให้คนละ50บาทนี่
แล้วคนละ50แล้วบาทนี้
เดี๋ยว
จะต้องเปิดรับสมัครลูกเขยคนอื่นอีกบาทไปถามแน่คนค้าใจมึงนี่แหละ
นี่ล่ะกูท่านได้เว้าหรอมึงจอบเถียงกูตกฝากตกคำมันหมายความว่าไง
บ่ได้เถียงอันนี้เว้า
เอากูเว้า
ดูฟัง
กะแม่นเหรอมึงเห็นเขาบอกกูบ่น่ะนะใช่ไหมปล่อย
ก็มึงก็ชอบเถียงเขาอย่างนั้นถึงว่ามันโดนด่าบ่อย
มันชอบเถียงพ่อมัน
ไปเถียงเขาทำไมมันก็
ไม่มันไม่เถียงอันอื่นมันก็เถียงอันใหม่นะมันคนแบบที่ว่าก๊อกลอกก๊อกแรกอ่ะมันนิสัยไม่ดีอ่ะ
มึงบอกคำที่ไอ้ที่มึงพูดมันเป็นเหตุผลแต่มันไม่เหตุผล
มันไม่มีเหตุผล
เป็นคำแก้ตัว
มึงต้องเฮ็ดไอ้มึงเห็นเพลงเขาว่าไอ้ไม่มีเหตุผลน่ะนะมึงก็ต้องเฮ็ดเขาคือบอกได้ไหม
ไอ้มีเหตุผล
ไอ้มีเหตุผลโอ้ยกูเว้าผิดเนาะมึงต้องเป็นคือเพลงของไอ้มีเหตุผล
มึงเหนือได้ได้ข่อยเนาะ
มึงนี่กูได้ด่ามึง
ไม่ด่าเลย
มึงนี่เปิดใจเนาะครับเนาะอย่างเช่นบุญเติมถึงอายุเยอะจริง
28
28ใช่ไหม
28
ถึงเขา28เขายังรู้ความแต่เขาไม่รู้ความตรงที่ว่าเขามีแต่สิแตกเขาไม่ทำอะไรทีนี้บอกอมโอมาแม่นอย่างเลยมิตรดาบอกอมโอนี่มิตรดาเถียงเขามา
เถียงแล้วก็เฮ็ดเวียกบ่
โอ้ยมึงก็ฟังกูก่อนเป็นหยังดูนี่
มึงเนี่ย
ก็ตั้งแต่เขาอ่านว่าเปิดใจบอกว่า
ฟังก่อน
โอ้ยบอกนี่
อยากบอกคือกันแม่
จ้าสันกูก็เอิ้นว่าเขาเปิดใจเปิดใจมึงกูว่าเขามาเปิดใจลูกเขยสองคนน่ะเอา
เปิดดักมานี่
นั่น
มึงฟังก่อนแต่ยังพูดต่อเร็วนั่งฟังอยู่เนี่ย
มันเถียงเนี่ยก็แบบนี้แหละพ่อเลยไม่มักอ่ะ
แบบปอบ
5% นี่กูบอกซื้อกูให้มึงศูนย์แต่บุญเติมนี่กูให้เครื่อง นั่นจะไปป้อนกันโอ้ยนี่มึงจือบ่นี่แหละเห็นบ่ความดีของอันเขามีเขาบ่เถียงกูเขาก็ป้อนกันจังเป็นธรรมดามึงก็ได้กินหยัง
เขาเฮ็ดเวียกคือข่อยบ่ข่อยถามเนี่ยเขาเฮ็ดเวียกคือ
มึงเฮ็ดหยังมึงเฮ็ดหยัง
โอ้ย
โอ้ยพอ
เอางัวเขาควักมื้อนั้นข่อยเก็บผักไปให้
เอางัวเขาควัก
แล้วก็เอาอัน
โอ้ยกูว่าแล้ว
กินซื้อเสื้อผ้ามาให้เจ้าโอ้ยสารพัดแนวยางเจ้าเอามาให้เจ้า เจ้าก็บ่เห็นแนวดีข่อยแน่ข่อยถามแน่
แนวดี
ความดีข่อยก็มีหลายเด้
เช่นตื่นสวย หิวเขามากินเลย
บ่แม่นความดีคือข่อยคือเฮ็ดเวียกเฮ็ดกับเขากับเขาอาจจะบ่ได้เฮ็ดหลายแต่บ่ได้เฮ็ดอันดุ
มึงก็ฟังกูก็เป็นหยังอมโอก่อนมึงจะบอกกูอันนี้กูเปิดใจพวกสูใช่ไหมอัปปี
อ่ะด่าข่อยเปียอ้าวเดี๋ยวก็สอกซะบ่เนี่ยห่วย
เอากูสัตว์ย่อง
นี่มาด่ามันอยู่มาด่าผมทำไมนะฮะ
ไม่กูย่อง
ผมนั่งอยู่เฉยๆ
มึง
นั่งเงียบๆเลยฮะ
กูย่องกูย่องมึง
ย่องอะไรย่องอะไรกี้ด่าปีผมชื่อบุญเติมเรียกผมอัปปีนี่ไง
โอ้ย
โอ้ห่วยสอกซะว่า
เตียวได้ล่ะ
อยู่ใกล้โดนไปแล้ว
อย่า อย่าสิมาเถียงเด้อ
จังสันมึงอย่ามาสิแตกของกูมึงเห็น
โอ้ไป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 ลุก
โอ้ยอย่ามา
ยังอ่ะ
ลุกลุก
เถียง
ไปไปไป
มันสิแตกของกูอุ้ย
ไปอีน่ะ
มึงถือไป ไป
อีน่ะ
มาอย่างงี้ โอ้ไปละ
อดเด้ออด
อ๋อกูอยู่ใส่บัน
เอาแม่
เอ้ยพวกอัปปีเอ้ยเห็ดอีหยังเห็ดว่ามีนี่หมูสูนี่ ซัวทั้งสองเลย บักอัปปี ซัวทั้งสองบ่มีหยังแนวดีหมดเลย
เอาเลย
พวกสูนี่ซัวซัวตลอด
เอาเลย เอารถเออเอารถเออเอารถเออ เออสมนาแน่
เฮ้ยอัปปีบ่ด่าข่อยอัปปีเนี่ยฮะด่าจังเลยฮะ
อดตะวาในถ่ออดตะวาในถ่อ
ด่าอยู่นั่นแหละห้วยโอ้หนึ่งครับอัปปีสองครับอัปปีนี่ต้องโดนนะบ้างเนี่ยฮะห้วย
สมควร
บาดมึงถีบกูติบัก
เฮ้ย
โอ้บ่สนแล้ว
ก้อย
อยู่นั่นแหละไป
บาดพวกสูกัน
ไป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 
มา ไปตีกูติ
ไม้มาแล้วไม้มาแล้ว ไม้มาแล้ว
บักซัว เฮ้ยพวกมึงเลย กูว่ามึงกินเก่ายันกูเนี่ย บักอัปเปียเฮ้ยกูบ่เอาแมงทั้งสองเลย ลูกเขยเองช่วยเอ้ย เอ้ย กูสาดเปิดใจพวกสู้กันมาถากูเนี่ยเอ้ยกูมาเหลือใจแห้งแท้เฮ้ยกูบ่เอาลูกเขยยังสิกูบ่เอาเอ้ยไอ้ยะ